ค่ะ เออไม่มาเลย เฮ้ยแม่แม่ดู ทรายใหญ่ กลัวไม่ได้ไปด้วยค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ บรรยากาศก็ ครึ้มอยู่นะคะ เหมือนเหมือนฝนจะตกลงมาอีกนะคะ เราก็ต้องขยับขยายออกนะคะ พอดีก็พาน้องๆไปอาบน้ำกันแล้วนะคะ ขุนทองกับขุนแสนล้าน แล้วก็รถขุนแม่เมืองก็ออกไปรอที่ถนนแล้วนะคะ ก็ยังติดอยู่ตรง รถแม่ม่วงนะคะ รถแม่ม่วงออกออกไปไม่ได้นะคะ ติดโคลนนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าว่าจะทำยังไงนะคะ นี่นะคะ ก็กำลังหาวิธีกันอยู่นะคะ ว่าจะเอาออกกันยังไงเนาะ เด็กๆก็เตรียมพร้อมแล้วครับ พร้อมจะไปเที่ยวในหมู่บ้านแล้ว นี่ค่ะ เอาอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ไปผูกที่หลักเดิมไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเปื้อนอีก เลยต้องเอาเข้ามาผูกอยู่ในในศาลาเลยนะคะ ทั้งขุนทองแล้วก็ขุนแสนละ นะคะ ดูดูค่ะ ทำอะไรขุนทอง ต้องมัดไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้นไปเล่นโคลนเปื้อนอีกนะคะ เด็กสองคนนี้โดนฝนไม่เท่าไหร่ค่ะ คือคักมากก็น่าจะเป็นคนนี้ค่ะ คนนี้ค่ะ พี่ขุนใหญ่ของเราคึกคักกว่าเพื่อน เพราะว่าพ่อยังไม่ได้เข้ามาจับไปอาบน้ำนะคะ ยังไม่ได้พาไปอาบน้ำ ส่วนน้องๆเขาไปอาบกันหมดแล้ว เลยรู้สึกเป็นกระวนกระวายค่ะ ว่าเขาจะไปไหนกันเสียงรถก็ ก็ดันกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็รอดูว่าว่าจะหาวิธียังไงครั้งแรกพอโยกได้นะคะ ตอนนี้รถแม่ม่วงเริ่มโยกไม่ได้แล้วค่ะ เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องหาไม้มามาไว้ มารองตรงล้อไม่ให้มันลื่นนะคะ ฝนตกใหม่แบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ พี่ขุนก็ เริ่มนิ่ง เริ่มนิ่งแล้วอ่าแน่ไม่นิ่งอีกแล้วค่ะ พอพอรถพอไม่มีเสียงเสียง เสียงรถก็ก็จะเริ่มนิ่งหน่อยนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูตอนมีเสียงรถอีกรอบหนึ่งจะยังไงพี่ขุนนี่
เอาแล้วอย่าทัน
ดูค่ะ เด็กเด็กสองคนนะคะขุนแสนล้านกับขุนทองไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะคะหยอกกันอย่างเดียวค่ะ มีแต่หยอกมีแต่หยอกเลย อืม ต้องขยับขุนแสนล้านออกไปนะคะเพราะว่าเขา เขาเขาโตกลัวดันกลัวเขาเล่นเสาแล้วเสาหักนะคะเสาจะแตกนะคะ แต่ขุนทองยังยังแรงน้อยอยู่นะคะ ขุนทองดูทำทำทำอะไรเนี่ยลูกอยากถู ก็สรุปเราจะไปเอารถขุนแม่เมืองนะคะมามาลากนะคะมาลากรถแม่ม่วงนะคะ ทำอะไรแบบนั้น ฮะ ดู เออเออ เออ เอา อยู่เฉยๆขุนทอง ดูทำดูทำ ทำ รถก็ติดอยู่เด็กน้อยก็วุ่นวายนะคะเพราะว่านึกว่ารถจะออกได้ก็เลยพาไปอาบน้ำนะคะ
เอ๊ะ อยู่เฉย แน่แน่
อยู่เฉยๆลูก พอดีเราเอารถ ขุนแม่เมืองนะคะจะเอามาลากรถขุนแม่เมืองก็ติดอีกนะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันมันเฉอะแฉะมากนะคะแล้วก็ รถขุนแม่เมืองก็ เป็นเป็นยางยางเริ่มไม่ค่อยมีดอกยางนะคะไม่ค่อยมีตัวจับถนนเนาะ ไปช่วยกันดันรถขุนแม่เมืองอีกค่ะ ไปได้ อ่าได้แล้วนะคะ รอดูตอนเอาเอามาดันแม่ม่วงไม่ว่าจะยังไงนะคะเพราะว่าพื้นที่แฉะมากนะคะแม่แม่ ไปดูนี่ค่ะ เพราะว่าเป็นที่ที่ รถเขาไม่ค่อยได้วิ่งนะคะคือมันเป็นที่โล่งๆแล้วก็มีหญ้าพอฝนตกมามันก็จะเป็นบริเวณน้ำขังนะคะ เหมือนเป็นพื้นที่อิ่มน้ำเลย ตอนนี้ทีมงานก็กำลังหาวิธีว่าว่าจะเอายังไงนะคะ ว่าจะเอา มา รถขุนแม่เมืองมาลากหรือว่าจะดันรถ แม่ม่วงออกไปเองนะคะ เดี๋ยวรอดูอีกรอบนะคะ หนูสิง เป็นไรลูก เดี๋ยวรถเดี๋ยวรถเสร็จแล้วค่อยไป เออจะทำหน้า ทำหน้าเหมือนแบบกระวนกระวาย เดี๋ยวได้ไปลูกเดี๋ยวได้ไปได้ยินเสียงรถไม่ได้เลยนะคะ เนี่ยเนี่ยนะ ทางนี้ก็วน อ่าถอยมาแล้วค่ะ นี่นี่ตรงนี้นี่แหละ เดี๋ยวเจ้าเข้ามาลากนะคะ ก็ลุ้นว่าอย่าติดทั้งคู่นะคะ ยับเข้ามาแล้วค่ะ
พอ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 เก่งพอ นะ
อืม นี่ค่ะ
เอานั่นแหละเวลาดึงเอามันตีลงเก่ง เอานั่นแหละพอดึงปุ๊บเดี๋ยวมัดเลยทั้งซ้ายเลยเดี๋ยวมันตีลงทั้งเพี้ยนี่ละเอ้ยจิตแล้ว เฮ้ย
แม่ดูพี่ขุน พี่ขุนกลัวไม่ได้ไปแล้ว เสียงรถเข้าไปอีกคันค่ะดูคึกคักมาก โอ้เตะเลย เอาผมไปด้วยเด้อ อย่าทิ้งผมไว้นี่เด้อ ให้ขุนไปด้วย นู่นนู่นเตะไปทั่วเลยค่ะ พี่ขุนเขาจะให้ไปด้วยอยู่ลูกใจเย็นใจเย็นรถยังออกไม่ได้รถติดอยู่ ถ้าจะพาพี่ขุนมาลากก็ไม่รู้จักลากนะคะรู้แต่ร้อง ใจเย็นพี่ขุนใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนลูกโอ้ยแม่แม่ดู ชายใหญ่ กลัวไม่ได้ไปด้วยค่ะ ได้ยินเสียงรถแล้วก็น้องๆก็ไปอาบน้ำกันหมดแล้วแล้วผมล่ะครับ ไม่เอาผมไปด้วยล่ะครับ ผมยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย อืม คือช้างช้างอันนี้ถ้าอยู่ อยู่แค่คืนเดียวก็จะแฉะนะคะ ถ้าสมมุติว่าถ้าฝนตกจริงๆมาอีกนะคะเราก็ต้องย้ายนะคะต้องหาที่ ที่ที่ผูกใหม่เพราะว่าช้างเขาอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ บางที ฝนตกติดต่อกันสองวันสามวันแบบนี้ก็ต้อง ก็ต้องขี่มอไซค์นะคะขี่มอไซค์ไปหาที่พักใหม่ว่ามีที่หลักช้างผูกไหมแล้วก็ต้องย้ายกันทั้งฝนก็มีนะคะเพราะว่า เราไม่อยากให้ช้างอยู่ในพื้นที่ชื้นแฉะ นะคะ ทางนู้นก็ เตรียมพร้อมนะคะเตรียมจะลากรถแม่ม่วงทางนี้ก็โวยวายอยู่นะคะ นี่ค่ะ เออไม่มาเลย ไม่ขยับเลยค่ะแม่ม่วงไม่ แม่ม่วงไม่ขยับเลยค่ะคือแม่ม่วงนี้จะค่อนข้างหนักนะคะ ทางนู้นยิ่งเป็นเอามากเลยค่ะนู่นพี่คุณ เออแสนล้านก็งัดเอา ใจเย็นลูกใจเย็นเดี๋ยวได้ไป ขุนทองก็เดินวนอยู่นะคะ โอ้ยพี่ขุนหากิ่งไม้แล้วแม่แม่ดูนู่นนู่น ขุนทอง ขุนทองก็จะไปเอาเสื่อมาปูนอนแล้วค่ะ ทางนู้นก็หากิ่งไม้โวยวายแล้วค่ะพี่ขุนเรา โอ้ย นู่นนู่นนู่นทำอะไรนู่น ดันต้นไม้ประชดค่ะประมาณว่าผมยังอยู่ผมยังอยู่อย่ารีบไปรอผมก่อน ดูดูนะคะ โยกทีเดียวนี่ต้นไม้สั่นเลยนะคะต้นไม้สั่นสะเทือนแต่ดันรถไม่ได้ เอาการเอางานไม่ได้นะคะพี่ขุน เนี่ยขุนทอง ติดฝนหนึ่งวันวันนี้ก็ว่าจะได้ออกหน่อยนะคะ ว่าว่าจะได้เข้าหมู่บ้านเผื่อได้คะแนนมาซื้อกับข้าวบ้างนะคะรถก็มาติดอีก เดี๋ยวกำลังจะหาวิธีดูนะคะ ดีนะคะที่เรามีเชือกมาด้วยนะคะ เผื่อรถติดนะคะ ถ้าช่วงหน้าฝนจะจะค่อนข้าง ระมัดระวังก็คือเรื่องรถนี่แหละค่ะรถติด ไม่ออกก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าหลักผูกของ พี่ขุนของน้องๆเริ่มเฉอะแฉะนะคะต้องย้ายออก พี่ขุนเออกระโดดออกมากระโดดเข้าไปคืนแล้วค่ะกระโดดเป็นกบเลย กระโดดเข้ากระโดดออก ใจเย็นลูกใจเย็น